สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Usedcar กาแฟนะครับวันนี้คุณอยู่กับผมอีกแล้วนะครับกาแฟเพชรยนต์นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับรถนะครับที่เป็นรถ Eco Car นะครับแต่ว่าเครื่องครบฟังก์ชันแน่นนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้เลยนะครับ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง จี นะครับราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทตัวนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ อาเลขไมล์ตัวนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน กิโลเมตรนะครับ อ่าเครื่องยนต์ตัวนี้ใช้เครื่องยนต์เบนซินนะครับเรามาดูช่วงโคมหน้ากันดีกว่านะครับชุดตกแต่งโคมหน้ามีอะไรบ้างมีไฟโปรเจคเตอร์มาให้นะครับตัวนี้นะเป็นตัวท็อปนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวนะครับที่กระจกข้างมาให้ด้วยเดี๋ยวพาไปดูนะครับตรงนี้เป็นตัวในส่วนของกระชังหน้าในตัวของตัวนี้นะครับก็จะเป็นสีโครเมียมมาให้นะครับตรงนี้นะตรงตราโตโยต้านะครับส่วนตรงนี้ก็จะเดินไปด้วยสีแบบออก เงินเงินหน่อยอะไรเงี้ย นะครับ ช่วง Air Take ช่วง อากันชนหน้านะก็จะเป็น สีดำนะครับ นี่นะครับมา มาดูนะครับในส่วนของล้อนะครับล้อตัวนี้เป็นล้อรันรบนะครับอ่า ปีสิบเก้านะครับล้อตัวนี้นะเป็น Max นะครับขนาด Max สิบห้านะครับแล้วก็เป็นล้อเดิมจากโรงงานของ Toyota เลยนะครับ ตัวนี้ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ อ่าเรามาดูตัวกระจกกันดีกว่าตัวกระจกนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นเลอ่าจะเป็นการทำสีแบบด้านๆนะครับเป็นพลาสติกนะ นี่แต่ว่าคุณภาพดีนะครับตรงกรอบกระจกข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะก็คือสีดำนะครับเสา A กับเสา C นะครับก็จะเป็นสีดำเหมือนกันนะครับแต่ต่างตรงที่เสา B มันจะเป็นตัว มันจะเป็นตัวคล้ายๆกับตัวกระจกไอตัวก้านกระจกตรงนั้นนะครับก็คือมันจะเป็นสี สีออกดำด้านนะครับแล้วก็มีตัวกันสาดมาให้ด้วยนะครับตัวนี้นะเขามีกันสาดมาให้ด้วยนะครับสีดำเข้ากับตัวรถเลย นะครับกระจกเป็นกระจกแท้จากโรงงานเลยนะครับนี่มีของ Toyota มาให้ด้วยนะครับ ที่จับนะครับที่จับรถตัวนี้นะครับเป็นสีโครเมียมทั้งอันเลยนะ เป็นสีโครเมียมทั้งอันเลยนะครับพอมันมาติดอยู่กับอ่า ตัวรถที่เป็นสีดำเงาอะไรเงี้ยมันก็จะมีความสวยเพิ่มความหรูหรา luxury ไปอีกนะครับ เรามาดูส่วน โคมหลังดีกว่า ชุดเครื่องไฟหลังเนี่ย ตรงนี้นะครับดีไซน์ออกมาเป็นส่วนเป็นเว้าเข้ามาตรงนี้เลยนะ นี่เป็นเว้าออกไปนะครับมันทำให้เวลาแบบเวลาแบบขี่ขี่รถออกไปอะไรเงี้ยแล้วลมมันผ่านมาอะไรเงี้ยมันทำให้สวยมันทำให้แบบเออดูแบบดูเฟี้ยวอ่ะเออแล้วก็ตรงนี้นะครับก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟ อ่า แอล อี ดี นะ มีสัญลักษณ์ Toyota Altis อยู่นี่ข้างหลังก็เป็นตกแต่งด้วยโครเมียมอยู่อย่างนี้เลยมีที่ปัดน้ำฝนนะครับแล้วก็มีตัวไลท์ฟ้าติดมาให้นะสำหรับตัวนี้นะครับเลขทะเบียนหกกดสองสามสามห้านะหกกดหกสองสามสามห้านะครับสีดำเหมาะกับคนเกิดวันจันทร์นะตัวนี้ มีเซ็นเซอร์หลังมาให้ด้วยนะครับนี่หนึ่งตัวสองตัวนะครับตัวท็อปตัวนี้ในราคาไม่ถึง สี่แสนนะในราคาไม่ถึง ห้าแสน นะครับ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทบอกเลยว่าคุ้มทีเดียวถ้าเกิดได้ตัวนี้ไปนะอ่ะเรามาดูข้างในกันดีกว่านะครับ ข้างในนะข้างในในส่วนของตัวรถนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นสีออกดำเงานะครับนี่นะครับแล้วก็มีกระจกนะครับตรงนี้ ข้างในตกแต่งเป็นหนังนะครับ นี่นะ ดูเป็นแบบพลาสติกหนังนะแล้วก็ทำลายหนังมาแล้วก็ตรงนี้เป็นที่เปิดโครเมียมนะครับแล้วก็มี ที่ปรับกระจกออโต้ทางฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งคนขับก็มีอ่าที่ปรับกระจกของ กระจกรอบคันเลยนะครับ อ่ะเรามาดูกันนะครับในส่วนของภายในกันบ้างภายในตัวรถนี้นะครับ มีแอร์มาให้อยู่ที่สี่ตัวนะครับ ทั่วไปเลยก็คือตัวข้างคนขับนะครับตรงกลางนะครับคอนโซลกลางแล้วก็ตรง เบาะอ่าผู้โดยสารข้างๆนะครับ เครื่องเล่นวีเครื่องเล่นนะครับตัวนี้นะครับ เป็นของเดิมจากโรงงานนะครับแล้วก็มีในส่วนของอ่าการปรับแอร์นะครับแบบอนาล็อกนะนี่ นะครับแล้วก็มีอ่าเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ คุ้มมากๆนะครับสำหรับอ่าอีโก้คาร์นะครับสีดำนะผมว่าเออไม่ค่อยได้เห็นนะครับกับรถมือสองที่แบบเออสีดำจะเข้าอะไรอย่างเงี้ยกับที่เพชรยนต์นะครับแล้วก็พวงมาลัยครับให้เป็น multifunction มาด้วยนะโหราคาไม่ถึง สี่แสน ให้ multifunction มานะครับกับรถอีโก้คาร์นี้ผมว่าสุดๆคุ้มมากสวยมากนะครับอ่ะเรามาดูในเบาะดีกว่าเบาะผู้โดยสารเห็นไหม นี่ เบาะผู้โดยสารก็จะเป็นสีดำนะครับ เป็นหนังนะ หนังไม่มีการขาดนะครับ ไม่มีรอย เออ ไม่มีการขาดนะครับ หรือชำรุดหนักๆนะครับ แต่มันก็มันมันก็ไม่ชำแทบจะไม่ชำรุดเลยอะ มันมีแค่อ่าคุณภาพของการใช้งานนะครับ อย่างอื่นก็คือไม่มีเลยนะครับ เป็นเรื่องปกตินะ อ่า ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะครับ สามารถนั่งได้นะครับ ผมว่าประมาณ สาม คนนะ ประมาณ สาม คน หัวไม่ติดนะครับ ผมสูง หนึ่งร้อยห้าสิบ ผมนั่งตัวนี้หัวไม่ติดนะครับ เพราะฉะนั้น อ่า คนที่ อ่า คนที่จะไปไหนมาไหนที่เป็นครอบครัว หรือว่าคุณมีแบบ เออ ชายไทยไปด้วย หรือว่าคนที่เป็นแบบ เออ เป็นแบบคน นะครับ ผมนั่งตัวนี้หัวไม่ติดนะ เพราะฉะนั้นนะครับ ไว้วางใจแน่นอนนะครับ ชายไทยความสูงเฉลี่ยนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า หัวไม่ติดแน่นอนนะครับ อ่ะ เรามาดูส่วนของกันสาดกันดีกว่า นี่นะครับ ตัวนี้นะ มีกระจกมานะครับ กันสาดตัวนี้นะครับ แล้วก็นะครับในห้องเก็บเอกสารนะครับ มาดูกันนะครับว่ายังไงนะครับ นี่กว้างเลยทีเดียวนะครับ ดูสิ กว้างมากนะครับ อ่ะนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ดูดีกว่านะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ เครื่องตัวนี้เป็นอย่างไรนะ มาเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ มาลองสตาร์ทเครื่องกันดีกว่านะ อ่านะครับ ในส่วนนี้นะครับ โอเคนะครับ สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ นี่โอเคเลยนะครับ อืม สวยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเลขไมล์เลขบอกนะครับ เขาเป็นแบบโทนสีส้มมาให้นะ นี่นะครับ ดูภายในนะครับ นี่นะครับ สวยมากนะครับ อ่ะ เราไปดูนะครับ ส่วนของตัว ตัวเครื่องยนต์ แล้วก็แบบห้องของห้องเก็บของกันดีกว่านะครับ อ่า นะครับ ห้องเก็บสัมภาระนะครับ ห้องเก็บของของตัวนี้นะครับ เรามาดูกันนะครับ ว่ายังไงนะครับ เรามาดูกันนะของตัวนี้นะครับ ห้องเก็บสัมภาระของตัวนี้นะครับ ผมว่าค่อนข้างกว้างนะครับ เก็บได้นะครับ กระเป๋าประมาณสามใบ เพราะว่ามันอาจจะดูแคบตรงนี้นะครับ อาจจะดู อาจจะดูแคบกว่าตรงอื่นนะ แต่ว่าตรงนี้มันให้ความสูงมานะครับ มันสามารถแบบ เออ เก็บของแนวตั้งได้ดีอะผมว่านะครับ นี่นะครับ เป็นยังไงนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของ อ่า สภาพทุกอย่างนะครับ ของตัวฝากระโปรงหลังเนี่ย ผมว่าสวยนะครับ เนียบนะครับ ยังดีอยู่เลยนะครับ อ่ะ เราไปดูกันดีกว่านะครับ ต่อไปผมจะไปพาไปดูเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ อ่ะ อ่ะ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ตัว หนึ่งจุดสอง นะครับ G นะครับ ต้องบอกนะครับว่าเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์สภาพดีนะ ไม่มีรอยหยดรอยรั่วของน้ำมันนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ ฝากระโปรงนะครับ น็อตฝากระโปรงไม่มีขยับนะ ไม่มีการถอดเปลี่ยนนะครับ สียังเป็นสีเดียวกับตัวรถอยู่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับบอกเลยว่าตัวนี้นะครับคุ้มมากๆนะครับสำหรับใครนะครับที่มองหารถไม่ถึง สี่แสนนะครับ อยู่ สามแสน ปลายๆ Eco Car นะครับ ได้พวงมาลัย multifunction ตัวนี้ครบเลยทีเดียวนะครับ อ่ะ เป็นยังไงบ้างครับกับตัวนี้กับการรีวิวในวันนี้นะครับ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง จี นะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนวันนี้นะครับ เริ่มต้นเพียง หกพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถ อ่า โทรสอบถามนะครับ หรือว่าต้องการจะจองหรือสั่งซื้อนะครับ รถยนต์มือสองนะครับ สามารถติดต่อผมได้นะครับ กาแฟเพชรยนต์นะครับ ในเบอร์ ศูนย์หกสี่เก้าสองศูนย์หกห้าสี่แปด นะครับ หรือว่าเบอร์ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้สวยจริงๆนะครับ หรือเบอร์ที่ผมไว้ให้ด้านล่างเลยนะครับ ถ้าคุณถูกใจนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ ฝากกดแชร์นะครับ กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ รอบหน้านะครับ ถ้ามีรถอะไรดีๆมารีวิวอีกนะครับ ผมจะ อ่า ขึ้นมารีวิวให้แบบรัวๆเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้รถเข้าเยอะมากนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณมากนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ